มาเริ่มกันที่คู่เอกนำรายการ อดัม สอเดชพันธ์ น้องชายคนเก่งของอาลีฟ สอเดชพันธ์ ตัวแทนจากไทยมาเลวัย 17 ปี เปิดศึกรีแมตช์เดือดกับเพชรสาม นายันโมฮัมเหม็ด คู่ปรับเชื้อสายฝรั่งเศสแอลจีเรีย ที่หวังแก้มือให้ได้ในกติกามวยไทย ยกแรกเพชรสามเปิดตัวด้วยความร้อนแรงรัวหมัดชุดใหญ่เรียกนับ 8 ได้ก่อน แต่อดัมยังอึดทนเอาตัวรอดไปได้
ซ้ายครับโดนซ้ายโดนเตะขาแล้วโดนหล่นไปเลยครับสไตล์การออกอาวุธของพี่น้องคู่นี้เป็นแล้ว
ยังมีเป๋อยู่ครับหมัดชุดของทางด้านเพชรสามครับ
ต่อขวาของเพชรสามครับแล้วก็รวบแม่ทำท่าจะบู๊บ้ากันใหญ่กรรมการไม่ว่าอะไรครับโอ้โห
ยกต่อมาเพชรสามลุยบู๊ต่อเนื่องจนเรียกแผลแตกอีกฝ่ายได้ก่อนไล่ต้อนอดัมจนมุมและถล่มอาวุธใส่เป็นชุดจนเป็นฝ่ายชนะ TKO ในยกที่ 2 ล้างตาได้อย่างสำเร็จพร้อมรับโบนัส 350,000 บาทกลับบ้านไปอย่างสุดเดือด